สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม Line @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนเลยนะครับเจอกับคลิปวิเคราะห์ทุกวันแบบนี้3คู่ครับมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนไฮไลท์ไปอยู่ที่ฟุตบอลยูโรปาลีกในรอบ16ทีมสุดท้ายนัดแรกก็เหมือนเดิมนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเวลาเที่ยงคืน55ครับ LASK Linz จ่าฝูงจากออสเตรียครับจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ5จากพรีเมียร์ลีกนะครับโดยลินส์เนี่ยรอบที่แล้วชนะอาซัดอักมาจากฮอลแลนด์มาได้ด้วยสกอร์รวม3-1ครับตัวหลักเป็นโดมินิกเฟรเซอร์โทมัสกอยกิงเกอร์นะครับหน้าเป้าเป็นมาโกลากุสฝั่งของแมนยูเนี่ยรอบที่แล้วถล่มคลับบรูชมาด้วยสกอร์รวม6-1นะครับแล้วก็ล่าสุดในเกมลีกเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้มา 2-0 ครับคือวันนี้อาจจะมีการปรับทัพบ้างในฟุตบอลถ้วยนะครับประตูจะใช้เซคิโอโรเมโรนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยอาจจะเป็นเอริกไบยี่ครับจับคู่กับแม็กไกวนะครับแล้วก็ตรงกลางแม็กทูมิเน่จะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับเฟร็ดแนวรุกก็มีบรูโน่แฟร์นานนะครับโอเดียนอีกาโลก็จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในคืนวันนี้นะครับแน่นอนก่อนเกมแมนยูถูกยกให้เหนือกว่าครับแมนยูเนี่ยไม่แพ้มาแล้ว10เกมครับแล้วก็แม้ว่าจะมีการปรับทัพบ้างแต่เชื่อว่าโอเลกุนาโซชาก็ยังเน้นสุดๆในฟุตบอลถ้วยรายการนี้นะครับผมมองว่าศักยภาพโดยรวมแมนยูดีกว่าครับแม้ว่ามาเยือนแต่ว่ายังน่าเชียร์นะครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ในคืนวันนี้ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 3ตรงนะครับวอฟบวกจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับชัคตาโดเนตจากยูเครนครับวอฟบวกรอบที่แล้วเนี่ยถล่มมัลโม่มาด้วยสกอร์รวม5-1นะครับตัวหลักๆพวกอัตเมียเมเมดี้นะครับโยซิฟเบรคาโรข้างหน้าเป็นวูสเวกฮอตเหมือนเดิมครับฝั่งของชัคตาโดเนตจากยูเครนเนี่ยรอบที่แล้วเบียดชนะเบนฟิก้ามาด้วยสกอร์รวม5-4ครับตัวรุกมีไทสันมาลอสนะครับเยเพนโคโนปริยันกาครับข้างหน้าเป็นโมเลสนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับก่อนเกมวอฟบวกถูกยกให้เหนือกว่าผมมองว่ายี่ห้อฟุตบอลเยอรมันนะครับเล่นในบ้านอย่างน่าเชียร์นะครับแถมฟอร์มช่วงนี้วอฟบวกไม่แพ้มา9เกมติดต่อกันดูแล้วเนี่ยผมว่าวอฟบวกดีกว่าครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูในค่ำคืนนี้นะครับปิดท้ายที่อีกหนึ่งคู่เวลาตี 3ครับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนจากเยอรมัน เรนเจอร์เนี่ยมีอยู่ รอบที่แล้วเนี่ยเอาชนะบราก้านะครับด้วยสกอร์รวม4-2ครับล่าสุดก็รั้งรองจ่าฝูงในฟุตบอลลีกสกอตแลนด์ครับ สตีเวนเจอราร์ดกุนซือเนี่ยก็เตรียมส่งแนวรุกอย่างยานิสฮาจี้อัลเฟโดโมราเลสนะครับรวมไปถึงไรอันเคนครับฝั่งของเลเวอร์คูเซนรอบที่แล้วเนี่ยเขี่ยปอโต้ตกรอบนะครับชนะด้วยสกอร์รวม5-2ครับผลงานในบุนเดสลีกาก็ดีนะครับขยับขึ้นมารั้งอันดับ4แล้วครับไม่มีเควินโฟลันนะครับที่ยังเจ็บแต่ว่าที่เหลืออยู่กันครบครับคาริมเบลาลาบี้ไคฮาวเวดมุซาดิยาบี้เลออนไบยี่รวมไปถึงลูคัสเอราดิโอนะครับเรียกว่าตัวเลือกมีเพียบเลยครับแน่นอนก่อนเกม ดูเขายกให้เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าเล็กน้อย หรือว่าใกล้ๆเคียงนะครับ ผมยังชอบไปที่ทีมเยือนอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ฟอร์มช่วงนี้จัดจ้านจริงๆนะครับ ชนะ 8 จาก 9 เกมหลังสุดครับ ดูแล้วยังน่าวัดใจเลเวอร์คูเซ่นยังแย่คือเสมอครับ มีลุ้นถึงบุกชนะได้เลยครับ สรุป 3 ทีมคืนวันนี้ชอบแมนยู วอล์ฟบวก และเลเวอร์คูเซ่นครับ และเหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ